สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเตือนภัย 18 มงกุฎหลอกกู้เงินออนไลน์สูญค่าดำเนินการ 30,000 ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่าเมื่อวันที่ 29 กันยายน 2564 ที่ผ่านมารับการร้องเรียนจากป้าสุนันทาสายซออายุ 50 ปีอยู่บ้านเลขที่ 53 หมู่ที่ 4 บ้านสมงตำบลหนองกี่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีเสียเงินให้กับแก๊ง 18 มงกุฎไป 30,000 บาทหลังจากโอนเงินให้ครบตามจำนวนแล้วณบริษัทปล่อยเงินกู้บอกว่าระบบการโอนเงินคืนมีปัญหาขอให้ผู้เสียหายโอนเงินให้ค่าดำเนินการอีก 5,000 บาทเมื่อทวงถามก็ถูกบ่ายเบี่ยงมาโดยตลอดหลังจากทราบว่าถูกหลอกแล้วจึงเดินทางมาแจ้งความกับพนักงานสอบสวนให้ช่วยสอบถามทางบริษัทปล่อยกู้แต่ถูกด่ากลับและท้าทายให้ตามจับให้ได้จึงร้องทุกข์กับผู้สื่อข่าวตีแผ่กลโกงของบริษัทปล่อยเงินกู้ดังกล่าวให้สังคมรับรู้ป้าสุนันทาสายซอกล่าวว่าเมื่อวันที่ 27 กันยายน 2564 ที่ผ่านมานายสัตวัฒน์สายซออายุ 28 ปีลูกชายคนโตบอกว่ามีบริษัทปล่อยกู้ทางโทรศัพท์ดอกเบี้ยถูกได้เงินไวจึงปรึกษากับแม่เพื่ออยากจะได้เงินมาใช้จ่ายในการลงทุนและการรักษาน้องสาวคนเล็กที่ป่วยเป็นโรคเม็ดเลือดต่ำต้องถ่ายเลือดทุกเดือนและมีค่าใช้จ่ายในการรักษาสูงแม่เห็นว่าผลตอบแทนสูงดอกเบี้ยถูกอยากจะได้เงินจำนวนนั้นมาใช้หนี้และเป็นทุนในการรักษาลูกสาวจึงเอาเงินเก็บที่มีอยู่ 30,000 บาทให้ลูกชายจัดการโอนเงินกับการกู้ของบริษัทแฟกมันนี่ครั้งแรกให้ลูกชายโอนเงินผ่านทางธนาคารไทยพาณิชย์ 25,000 บาทและให้โอนเงินสดให้อีก 5,000 บาทเป็นค่าดำเนินการก่อนที่จะได้รับเงิน 80,000 บาทจึงโอนเงินให้ 5,000 บาทหลังจากโอนเงิน 5,000 บาทไปแล้วได้สอบถามทางบริษัทได้รับคำตอบว่าระบบการโอนเงินคืนมีปัญหาให้รอก่อนทวงถามอีกถูกปฏิเสธการโอนเงิน 80,000 บาทจึงเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกบินบุรีให้พนักงานสอบสวนเป็นคนโทรถามกับทางบริษัทปล่อยเงินกู้โดยบอกให้นำเงินจำนวนดังกล่าวคืนให้กับผู้เสียหายแต่ถูกด่ากลับและมีการท้าทายให้กับทางตำรวจตามมาจับดำเนินคดีให้ได้อยากให้นำเงินจำนวนดังกล่าวคืนเพื่อที่จะนำมาใช้หนี้และเป็นทุนรักษาลูกสาวคนเล็กด้วยหากไม่ได้คืนก็ไม่รู้ว่าจะหาเงินที่ไหนมารักษาลูกสาวท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ